สอนวาด พญานาคสอนวาดการ์ตูนสอนวาดลายสักอะไรเนี้ยนะครับยันเยินอะไรเงี้ยนะครับ พี่จุนก็จะเน้นให้น้องๆนะครับ วาดจริงเลย วาดตามพี่จุนเลยนะครับไม่มีการวางโครงสร้างเพื่อที่น้องๆจะได้วาดกันได้เร็วแล้วก็ชำนาญนะครับ ถ้ามัวแต่วางโครงสร้างเนี่ยคลิปหนึ่ง2 ชั่วโมงก็ไม่รู้ว่าจะเสร็จหรือเปล่านะครับ ใช่ไหมครับถ้าเป็นภาพยากๆรายละเอียดค่อนข้างที่จะเยอะนะ แต่ว่าถ้าเราวาดเลยเนี่ยนะครับมันก็จะทำให้น้องๆเนี่ยมีทักษะในการกะขนาดนะครับในการวาดรูปนะครับ ก็ถ้าน้องๆเป็นมืออาชีพน้องๆก็จะทำได้เร็วทำผลงานได้เร็วยิ่งวาดเร็วเท่าไหร่ ก็ยิ่งขายได้ นะครับเร็วเท่านั้น <laughs> นะครับมีผลงานเยอะเท่านั้นนะครับนี่ พี่จุนก็ว่าพี่จุนก็จะ เกษียณแล้วเนี่ยก็คงจะหนีไม่พ้นกับวาดรูป นะครับขาย